ใครหารถเก๋งราคาประมาณ 200,000 กว่า และไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป คุณแม่แนะนำเลยค่ะว่า Honda City เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ รถมือสองเชื่อแม่กลับมาบอกความคุ้มค่าคุ้มราคากันอีกแล้วนะคะ ตั้งแต่จั่วหัวมาเลยนะคะว่าวันนี้คุณแม่จะมาบอกรถเก๋งที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 200,000 กว่า และรถรุ่นนี้นะคะ ซื้อไปเมื่อไหร่เนี่ยคุณแม่เชื่อได้เลยค่ะว่ากลับมาขายเป็นรถมือสองเนี่ยขาดทุนไม่เยอะแน่นอนก็คือกำไรใช้แน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มคันที่น่าสนใจคันแรกกันเลยแล้วกันนะคะ มีอยู่คันหนึ่งรู้สึกรุ่นนี้เข้ามาอยู่ประมาณ 2-3 คันนะคะค่ะ ตัวนี้ค่ะ สีเดียวกัน ระยะการใช้งานก็ใกล้เคียงกันนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะคันนี้นะคะ ก็ตอนนี้ราคาอยู่แค่ 299,000 บาทนะคะ ปี 2016 นะคะ ไมล์อยู่แค่ 97,000 กว่าโลนะคะ ป้ายแดงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวคุณแม่ขอเช็คนิดหนึ่งนะคะว่าป้ายแดงออกมาประมาณไหนนะคะ ป้ายแดงตอนนี้ออกมาอยู่ที่ 600,000 กลางๆนะคะณตอนนี้หายไปกว่า 50% แล้วนะคะค่ะ ก็ถือว่า น่าใช้มากๆสำหรับตัวนี้นะคะแล้วเพิ่งเข้ามาด้วยนะคะคันนี้เข้ามาอยู่ 2-3 คันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าลดราคา 299,000 บาท แล้วก็ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5V อ่ะเข้าไปดูกันภายในเป็นยังไงบ้าง คุณแม่ว่าจุดเด่นของเขานะคะ ได้ไมล์น้อยนะคะ ได้ไมล์หลักหมื่นอยู่เลยนะคะเนี่ยแต่บอกก่อนนะคะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเบาะอาจจะมีรอยเปื้อนนิดๆหน่อยๆพวกนี้ทำความสะอาดได้นะคะพวงมาลัยทุกอย่างก็ยังเนี้ยบอยู่นะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรเลยนะคะคอนโซลหน้าก็ ถือว่าเนี้ยบมากๆนะคะ แล้วก็เพดานเห็นไหมคะ ไม่มีรอยยันไม่มีอะไรเลย ก็ยังใช้ได้อีกยาวๆนะคะ ด้วยไมล์น้อยมากนะคะคุณแม่แบบได้ล็อตนี้มาเนี่ย รถหมดสัญญาเช่าล็อตนี้ถือว่าสวยมากๆนะคะ เห็นไหมคะ 97,000 กว่าโลเอง จุดคุ้มทุนของรถคันนี้ก็คือเราผ่อนอยู่ประมาณ 5-6,000 บาทนะคะก็ รายได้อยู่ที่ประมาณสัก 12,000 อะไรเงี้ยก็ 12,000 12,000 ก็ได้แล้วค่ะ ถ้าประมาณ 12,000 เนี่ยถือว่าสามารถออกรถคันนี้ได้แล้ว แล้วก็ผ่อนแบบสบายๆ เดี๋ยวนี้คุณแม่ว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็น่าจะประมาณ 4,000 5,000 แล้วนะคะ เพิ่มอีกนิดหน่อยอะค่ะ ได้เป็นรถเก๋งนะคะ ช่วงหน้าฝนหน้าอะไรยังไงพาลูกไปก็ไม่เปียกนะคะ ถือว่าแล้วก็ขายต่อที่คุณแม่บอกไว้นะคะว่ารถรุ่นอย่างเงี้ยขายต่อเนี่ยขาดทุนน้อยมากนะคะ เหมือนแทบจะได้กำไรใช้เลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยวคันนี้นะคะ ด้วยราคา 299,000 บาท เดี๋ยวคนบอกเอ้ยรถมันโอเค รถมันดีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวคุณแม่จะ พาดูตรวจสภาพทั้งคันเลยนะคะว่าท้ายเดิมไหมหน้าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่คุณแม่ดูภายในแล้วคือเบาะเขาได้เดิมหมดนะคะเห็นไหมคะหัวเกียร์พวกนี้บางทีเราจะรู้เลยว่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนมันตรงตามไมล์ที่แจ้งมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะบอกได้หมดถ้ามันมีรอยแบบโหรอยตรงเนี้ย เงาเลี่ยมไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงว่าอาจจะมีการแบบกลับไมล์มาหรืออะไรมาแต่อันนี้ก็คือได้สภาพเดิมๆของจริงคือไมล์อยู่ 90,000 กว่าโลเดี๋ยวไปดูท้ายกันนะคะช่องเก็บสัมภาระว่า กว้างขวางแค่ไหนนะคะ ก็คุณแม่ว่าซิตี้น่าใช้อะค่ะตรงที่ว่า จะใช้ในเมืองก็ได้ไปต่างจังหวัดก็ได้ด้วยความที่เขาก็ไม่ได้เล็กเกินไปแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะคะเห็นไหมคะช่องเก็บสัมภาระเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างมากนะคะตัวนี้นะคะอ๋อตัวนี้เป็นตัวแค่ยึดติดเขาเฉยๆถือว่ากว้างมากนะคะแล้วก็เห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้ก็คือคุณแม่ก็จะคอยเช็คดูนะคะว่า ฝากระโปรงเดิมไหมนะคะพวกรอยสปอตไอ้พวกนี้มันแสดงออกหมดเลยนะคะว่า รถได้เดิมหรือเปล่านะคะก็คือดูจากน็อตเขาเนี่ยค่ะดูจากน็อตดูจากรอยกลมมนดูจากเอ๊ะไอเขามีพ่นสีอะไรมาไหมอะไรอย่างเงี้ยพ่นสีพ่นซอกมาไหมซึ่งเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ารอยสปอตหรือรอยเม็ดอาร์คก็ถือว่าเดิมหมดนะคะเนี่ย เวลาเราจับดูเงี้ยมันจะไม่มีฝุ่นละอองสีเพราะว่าตรงเนี้ยถ้ามีฝุ่นสีเนี่ยถือว่าขัดยากมากนะคะขัดออกยากมากจะเห็นชัดนะคะเนี่ยซ้ายนี่ถือว่าท้ายสวยนะคะ แก้มสะโพกซ้ายสะโพกขวาถือว่า ไม่มีโดนมาไม่อะไรมาก็คือสวยแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระก็ใหญ่ใช้ได้นะคะค่ะก็เหมาะทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะในความคิดของคุณแม่ด้วยราคานะตอนนี้มันน่าสนใจมากๆคือมันเกิน 50% แล้วนะคะจากราคาป้ายแดงค่ะเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเห็นไหมคะ หน้าห้องเครื่องอันดับแรกเวลาคุณแม่ซื้อรถเข้านะคะคุณแม่ก็จะมายืนอยู่ตรงกลางเลยเวลาจะซื้อรถสักคันหนึ่งเราจะมายืนอยู่ตรงกลางนะคะเราก็จะดูเนี่ยค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะเป็นยังไงบ้างนะคะมันมีรอยมันมองไปแล้วสีมันผิดเพี้ยนไปจากตัวจุดอื่นไหมอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าเดิมไฟหน้าเขานะคะตาไฟหน้าก็เดิมนะคะเห็นไหมคะบางทีเราก็จะมาคอยดูเอ้ยอันนี้มันดูหักมันถอดออกไปทำอะไรหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยหรือว่ามันมีรอยเชื่อมรอยเชื่อมพวกขาไฟอะไรยังไงไหมตัวนี้ก็คือได้เดิมหมดนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงแล้วก็ดูนี่มารอยจิกดูนะคะมันจะรู้สัมผัสเลยนะคะว่ายังไงบ้างบางทีคุณแม่ก็จะเปิดดูอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ้ยเขามีซ่อมอะไรยังไงหรือเปล่าก็คอยจิกดูค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็หลักๆถ้าใครดูก็จะเห็นคุณแม่พาดูรถประมาณนี้นะคะแล้วก็ฝากระโปรงได้เดิมนะคะเพราะว่าไม่โดน ขันน็อตออกไปทำอะไรเลยนะคะการที่น็อตเนี่ยมันมีจุดว่าโดนขันอะไรยังไงไปเนี่ยก็คือหมายความว่าเขาอาจจะเอ้ยเขาถอดชิ้นส่วนไปทำอะไรยังไงหรือเปล่ามันจะสื่อไปทางนั้นแต่อันนี้ก็คือได้เดิมนะคะสวยจริงๆนะคะคันนี้ใครสนใจก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,000 เงินเดือนเริ่มต้นประมาณสัก 12,000 ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะมาอีกคันนึงนะคะ ตัวนี้ก็ ขึ้นมาเป็นตัว V แล้วนะคะเป็นตัว V ปี 2020 ใช่ไหมคะคันนี้ปี 2020 ใช่เพราะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีใบราคาอะไรไงราคา 389,000 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว S นะคะเป็นตัว 1.0S นะคะ ความประหยัดของเขาคืออะไรป่ะคือรุ่นนี้รุ่น 1.0 เนี่ยเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากๆแต่ว่าอัตราการเร่งไม่ได้น้อยไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าแต่ก่อนที่เขาเป็นเครื่อง 1,500 เลยนะคะก็ถือว่าคุ้มอะในความคิดคุณแม่ด้วยความประหยัดด้วยแล้วก็รูปทรงก็ออกแบบได้สวยแล้วก็ดูแล้วดูเหมือนใหญ่พอๆกับจะเท่ากับอัลติสด้วยซ้ำไปนะคะอ่ะเห็นไหมคะ คันนี้เปลี่ยนโฉมแล้วนะคะคันนี้เป็นตัว 1.0S นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าพอเป็นตัว S เนี่ยภายในเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ พอเป็นคันที่แล้วออกแบบเป็นสีออกครีมๆนะคะแต่พอคันนี้ออกแบบเป็นสีเข้มๆหน่อยเป็นแบบแอบ monotone หน่อยแล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายโดยส่วนตัวคุณแม่ชอบแบบสไตล์สีประมาณอย่างเงี้ยค่ะสีออกเข้มๆหน่อยมันจะได้แบบไม่เลอะง่ายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาออกแบบหลังคาได้สีสวยมากนะคะเป็นออกสีเทาเทาสว่างเทาที่ไม่ได้เลอะง่ายนะคะคือเวลาอะไรที่เขาออกแบบมาให้มันดูแลง่ายๆเลอะไม่ง่ายเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็ยังดูโอเคดูใหม่อยู่ซึ่งเนี่ย Honda เนี่ยเขาจะออกแบบ คือขึ้นชื่อในเรื่องการออกแบบเรื่องรถอยู่แล้วนะคะเขาออกแบบให้มันดูเป็น monotone แล้วก็ ใช้ไปนานๆก็ยังรู้สึกว่ามันมีความทันสมัยอยู่อะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเห็นตัว V เนี่ยก็จะมีพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะคะก็เห็นหัวเกียร์ก็ทำได้น่ารักมากเลยค่ะก็จะเนี่ยต่างจากอันอื่นนิดนึงก็มีหัวเกียร์มีที่ รองแก้วนะคะ ด้านหลังก็ถือว่าเดี๋ยวคุณแม่จะลองไปนั่งดูด้านหลังให้ดูกันว่าเป็นยังไง เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะทั้งคัน มีลวดลายนิดหน่อยนะคะเนี่ยโอ้โหถือว่าเห็นไหมคะเมื่อกี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยก็คือนั่งในลักษณะที่คุณแม่เป็นคนขับนะคะเห็นไหมคะด้านหลังเนี่ยถือว่าโอ้โหช่องว่างระหว่างขากับเบาะเนี่ยถือว่าห่างกันเยอะมากๆนะคะ เนี่ยน่าใช้จริงๆในความคิดของคุณแม่ด้วยความที่ราคามันอยู่แค่ 389,000 บาทซึ่งผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าเงินเดือนประมาณสัก 15,000 อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเจ้าของได้แล้วซึ่งน่าใช้มากๆสำหรับ Honda City นะคะ คือมันเป็นแบรนด์ที่คุณแม่เชื่อได้เลยว่าน่าจะอยู่ในใจของหลายๆคนเพราะ Honda ก็อยู่คู่คนไทยมานานมากแล้วก็หาที่ซ่อมที่ไหนก็ได้นะคะเนี่ยมีตัว shark fin ด้วยนะคะ เขาบอกเขาเรียกว่าอะไรนะ คีบพี่ปะ เสาอากาศคีบฉลาม ครั้งที่แล้วบอกคีบปลาวาฬอันนี้เสาอากาศคีบฉลามนะคะมีให้ด้วยก็คือเนี่ยถ้าใครชอบนะคะอาจจะไปเปลี่ยนล้อเป็นล้อแม็ก นิดหน่อยก็สวยแล้วกับคันนี้นะคะค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่า ไปดูคันสีโปรดของคุณแม่ ดอกเบี้ยที่ร้านนะคะ เริ่มอยู่ทั่วๆไปอยู่ประมาณ 2.39 2.79 แต่มีบางธนาคารที่สเปคลูกค้าเนี่ยได้ถึง 2.0 กว่า 2.09 นะคะ ต้องมาคุยกันก่อนนะคะว่า เครดิตลูกค้าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ละคนเนี่ยเครดิตจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอเรื่องดอกเบี้ย เรื่องยอดจัดเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า เชื่อได้เลยค่ะว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเราเป็น top grade ของทุกธนาคารนะคะ จะได้ข้อเสนอเรื่องดอกเบี้ยที่ดีที่สุด หรือไม่ก็ยอดสินเชื่อที่ดีที่สุดแน่ๆนะคะ คือเรายังไงเราได้เยอะที่สุดของแต่ละธนาคารอยู่แล้วค่ะ เพราะเรื่องจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วก็เอกสารครบบางทีก็สามารถรอรับรถกลับได้เลยด้วยนะคะอ่ะคันต่อมาเป็นสีเทาดำนะคะ สีโปรดคุณแม่คันนี้เป็นตัว 1.0V นะคะ ปี 2020 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ เนี่ยราคาหายไปจากป้ายแดงประมาณ 40% ได้แล้วนะคะ มาอยู่แค่ 110,000 กว่าโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันค่ะว่าคันนี้เป็นยังไง เมื่อตะกี้เนี่ยคันนู้นเป็นคัน เป็นตัว S ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนล้อกระทะนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กและเป็นตัว V เนาะ ได้เป็นยางบริดสโตนด้วยนะคะ ถือว่าเป็นยางที่แค่ยางนี่ก็หลายหมื่นแล้วนะคะ ค่ะ ได้เป็นยางบริดสโตน ได้เป็นล้อแม็กแล้วนะคะ ติดฟิล์มทุกอย่างมาให้หมดแล้วนะคะ ค่ะไปดูภายในกันว่าตัว V ตัว S ต่างกันยังไง ความใกล้เคียงมีนะคะ นี่ iPad คุณแม่อ่ะคุณแม่เอามาฝากไว้ ความใกล้เคียงก็ใกล้จริงๆภายในเนี่ย ความใกล้เคียงคล้ายกันเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงค่ะว่าออปชันมันต่างกันยังไง ได้เป็น push start นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น keyless นะคะเป็น push start ค่ะ แล้วก็รูปภายในก็คล้ายๆกันนะคะ คือตัวนี้จะเป็นตัว V ต่างกันตรงแม็กแล้วก็อาจจะมีออปชันอะไรที่มันต่างกันบ้างเหมือนกันนะคะ ราคา 399,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณสักเกือบเกือบ 8,000 บาทนะคะค่ะ แล้วก็เดี๋ยว รูปทรงคล้ายๆกัน เดี๋ยวคุณแม่ขอดูท้ายนิดนึง อ๋อ มันน่าจะเป็นมันรุ่นเดียวกันเลยค่ะสองคันนี้แค่เป็นตัว S กับตัว V เท่านั้นเอง
อันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย
แล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะคะ เห็นไหมคะจุดเซ็นเซอร์ เพิ่มความปลอดภัยในการถอยหลังขึ้นมาอีกนะคะ
ขอดูห้องเก็บสัมภาระได้ไหม
อ่ะ เก็บสัมภาระอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะ ว่าช่องเก็บสัมภาระเขากว้างมากน้อยแค่ไหนกับตัวนี้เนาะ ค่ะ ดูสิ เดี๋ยวสักวันคุณแม่อาจจะเอาลองซิตี้ไปขับ เอาจริงตั้งแต่เขา เปลี่ยนเป็นตัว 1.0 เทอร์โบเนี่ยคุณแม่ก็ยังไม่เคยเอาลองขับเลย เคยลองขับแต่เครื่อง 1.5 นะคะ แต่ 1.0 นี่ยังไม่ลอง แต่เห็นเขาเคลมบอกว่าความแรงไม่ต่างเลยกับตัว 1.5 นะคะ เห็นไหมคะโหช่องเก็บสัมภาระเขากว้างขวางได้ใจเหมือนกัน
อันนี้ได้เป็น
อ๋อ
ยางอะไหล่หรือชุดซ่อมเฉยๆ
เดี๋ยวขอดูนะคะว่าคันนี้เขาให้เป็นอะไรมาอ๋อคันนี้ได้เป็นยางอะไหล่ยังไม่เคยลงถนนเลยเห็นไหมคำว่ายังไม่ลงถนนเห็นไหมคะเนี่ยโหเป็นขนยังขึ้นอยู่เลยนะคะ ขนยังขึ้นอยู่เลย แล้วก็ โอ้เครื่องไม้เครื่องมือครบหมดถือว่าเนียบมากนะคะก็เอาอย่างนี้ละกันว่าสมมุติว่าใครยังมีความเป็นกังวลว่าเอ้ยเรามาซื้อรถที่เพชรยนต์เราจะรู้ได้ยังไงว่ารถน่ะมันโอเคไหม นะคะ ตอนนี้นะคะ การซื้อรถมือสองไม่ใช่เรื่องยากต่อไปนะคะเราจะมีบริษัทเขาเรียกว่า inspection นะคะเขาจะมาคอยเนี่ยตรวจรถให้เราทั้งหมดเนี่ย270 กว่าจุดบ้าง300 กว่าจุดบ้างเพื่อที่จะมาดูว่ารถเราเนี่ยได้เกรดอะไรนะคะโครงสร้างเดิมไหมรถมีชนมาหรือเปล่าหรือว่ารถ อุปกรณ์เครื่องเกียร์เป็นอะไรยังไงบ้างคือเขาตรวจให้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะก็สบายใจไปขั้นตอนหนึ่งแล้วถึงจะดูรถไม่เป็นอ่ะ คันสุดท้ายของเรา งามๆเลยนะคะ งามๆหรือหล่อๆเลยนะคะคันนี้เป็นตัว SV รู้สึกจะมีอยู่แค่คันเดียวแล้วก็เป็นตัวแฮชแบ็กด้วยเป็นตัว5ประตูนะคะสวยมากนะคะ City 5ประตูนี่ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆนะคะคุณแม่ดูแล้วอะ สวยกว่าแจ๊ส5ประตูอีกอะนะคะสวยกว่าแจ๊สอีกเพราะว่ามันได้ความที่มันยาวกว่านะคะแต่ถ้าแจ๊สมันค่อนข้างสั้นนะแต่นี้มันจะได้ความยาวกว่าแล้วก็ คุณแม่ถ้าคุณแม่มองปุ๊บอะคุณแม่รู้สึกว่าเขาสู้กับอะไรรู้ป่ะคะ สู้กับตัว Mazda 5ประตูนะคะแต่ว่าตัวนี้คุณแม่ว่าน่าสนใจกว่าเยอะด้วยแบรนด์เขาด้วยนะคะแบรนด์แล้วก็หาเรื่องการซ่อมบำรุงก็ไม่ได้ราคาแรงมากสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะตัวนี้เป็นตัว SV ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ก็ ไมล์อยู่ที่ 161,000 กว่าโลปี 2022 นะคะตัวนี้ได้ชุดแต่งมารอบคันเลยเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูว่าไมล์ 160,000 เนี่ยบางคนคิดว่าโอ้ทำไมไมล์เยอะจังเลยไมล์ต้องแสนกว่าเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูรอบคันเลยแล้วก็ไปดูภายใน ท้ายไปดูเครื่องด้วยนะคะว่าน่าซื้อมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยมีกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ได้มือจับเป็นตัวโครเมียมนะคะค่ะ อ่ะแล้วก็ภายในเห็นไหมคะเบาะหนังทั้งคัน เบาะหนังทั้งคันนะคะแล้วก็โอ้โห ออกแบบได้ดีมากนะคะโหคันนี้หอมมากอ่ะ คือเข้ามารู้สึกเลยว่าหอมมากแล้วก็เห็นไหมคะเบาะเนี่ยมีการเห็นไหมคะมีลวดลายทำให้ดูเหมือนมีสปอร์ตมากขึ้นนะคะตัดด้วยอันเนี้ยได้ออกสีเทาไอ้หนังสีเทานะคะ จอบิ้วมาในนี้ก็คือถือว่าสวยมากนะคะแล้วก็ โอ้โหคอนโซลคือเนียบมากอ่ะคันนี้ นี่ไมล์ 160,000นะคะเห็นไหมคะแต่ว่าเห็นไหมคะพวงมาลัย หัวเกียร์ทุกอย่างนะคะไม่มีสึกหรอไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วก็ โอ้โหที่นั่งไม่มีเห็นไหมคะปกติเวลาใช้งานมากน้อยแค่ไหนคุณแม่จะชอบดูตรงนี้ นะคะไอ้ตรงนี้เป็นหนังเดิมๆก็เลยไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรเลยก็คือถือว่าน่าจะเป็นรถผู้หญิงขับถ้าเป็นรถผู้ชายที่ค่อนข้างตัวหนักหน่อยตรงนี้มันจะดูแบะออกแล้วมันก็จะเป็นยู่ๆแต่นี่ เบาะยังตึงอยู่นะคะเบาะตึงเรียบหมดเลยนะคะค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหลังว่าเป็นยังไงนะคะ
ข้างหลังห้าประตูนั่งเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวดูนิดนึงก่อน เนียบมากเลยอะ เดี๋ยวไปดูเบาะแถว2กันดีกว่าพอเป็น5ประตู ทำไมรุ่นเนี้ย Honda City นี่ถือว่าเป็นรถที่ทำออกแบบมาได้แบบเขาพยายามทำให้มันรู้สึกว่าความสบายอะเอาความสบายเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเห็นไหมคะเนี่ย ดูดิแล้วห่างคุณแม่เกินฟุตอีกอะนะคะน่าจะเกินฟุตได้ซ้ำระหว่างขาคุณแม่กับตรงนี้แล้วอีกอย่างคุณแม่ชอบ5ประตูอย่างหนึ่งสมมุติว่าเราไปกันอยู่ไม่กี่คนเนาะมันสามารถที่จะปรับเบาะเอนลงไปได้อีกนะคะมันสามารถปรับเบาะเอนลงไปได้อีก ตรงไหนก็ไม่รู้ได้เห็นไหมพอเราไม่ได้นั่งเนี่ย เราก็จะหาที่ปรับเบาะไม่เจอ นะคะโอเค นี่ เฮ้ยมันติดแล้ว โอเคมันติดตรงนี้แต่ก็ถือว่ากว้างมากนะคะ โอเคเดี๋ยวคุณแม่จะลองพับเบาะให้ดูนะคะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันพับเบาะแบบรุ่นเนี้ยมันอเนกประสงค์มากน้อยแค่ไหนนะคะเห็นไหมคะโอ้โหนี่ก็เป็นหนังหมดเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะเวลาเราดูรถว่าโดนด้านข้างมาหรือเปล่าคุณแม่จะสอนทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะดูอย่างเงี้ยค่ะว่ามันมีฝุ่นสีตามซอกพวกนี้หรือเปล่านะคะมันโดนชนด้านข้างมาหรือเปล่าคันนี้ก็คือ สวยมากเนียบมากนะคะไม่มีถอดอะไรชิ้นส่วนอะไรไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะลองไปดูด้านหลังแล้วก็ จะลองให้พับเบาะให้ดู มีตัวกันเปื้อนเรียบร้อยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบซ่อมอะไรนะเขาเรียกพอปีใหม่ๆรุ่นหลังๆมาจะเป็นแบบอุปกรณ์ฉุกเฉินปะยางฉุกเฉินเนาะอ่ะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยโห คือจุของได้เยอะมากนะคะ คือพับได้เรียบไปกับพื้นเลยก็ว่าได้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยพับได้เรียบไปกับพื้นเลยนะคะ โอ้โหแบบเฮ้ย Amazing จริงๆอะค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็ที่บอกค่ะว่ายังไม่เคยเอารุ่น 1.0 ไปขับเลยโดยเฉพาะ5ประตูจริงๆรถ5ประตูเนี่ยเป็นรถที่ตอนที่น้องขิงเขาเรียนหนังสือลูกสาวอะค่ะตอนเรียนหนังสืออยู่อะค่ะคุณแม่จะชอบใช้5ประตูด้วยความที่เวลาเขาลงจากรถเงี้ยเขาเอากระเป๋านักเรียนไว้ข้างหลังเขาก็จะเอื้อมมาหยิบกระเป๋าข้างหลังแล้วก็ลงจากรถได้เลยโดยที่ไม่ต้องออกจากรถแล้วก็มาเปิดท้ายอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหยิบมาใช้บ่อยซึ่งแต่ก่อนก็จะ ซิตี้เนี่ยเขายังไม่มี5ประตูเขามีแต่4ประตูคุณแม่ก็จะหยิบพวก ยาริสอะไรพวกเนี้ยไปใช้ยาริสแจ๊สอะไรพวกนี้ไปใช้นะคะแต่พอมาเห็นตรงนี้โหคือคุ้มจริงกับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่าสภาพเป็นไงบ้าง วันนี้คุณแม่ให้มาดูจริงๆอ่ะซิตี้มีมากกว่านี้นะคะแต่ว่าก็เอามาให้ดูประมาณเนี้ย4คันไว้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าพูดหมดร้านก็น่าจะไม่ไหวเหมือนกันแต่ถ้าใครสนใจซิตี้รุ่นไหนอยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็ แจ้งกันเข้ามาเพราะว่าช่วงนี้ซิตี้เข้ามาเยอะนะคะ เนี่ยไมล์ 160,000นะคะ คือไม่ได้ คือดูสภาพแล้วมันไม่ได้อะไรยังไงเลยนะคะได้หูนี่ค่ะน็อตเดิมๆของเขาเลยนะคะเนี่ยมันจะมีรอยอย่างเงี้ยคุณแม่ชอบบอกรอยเหรียญ5เหรียญ10อะไรของเขานะคะก็เดิมๆหมดเลยพวกรูพวกเนี้ยกลมมนไม่มีบี้ไม่มีอะไรเลยนะคะจับดูพวกเนี้ยไม่มีแข็งไม่มีอะไรเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ แก้มซ้ายขวาเดิมนะคะไม่มีถอดไปทำอะไรเลย นะคะแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดีก็คือมันก็คือรวมๆก็เห็นเขาบอกโอ้คุณแม่มาทีไรก็รถสวยตลอดอ่ะ ก็เป็นคนที่ตัดสินใจซื้อเองด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจเหมือนกันว่าเปิดมายังไงต้องสวยโดยที่ไม่ได้ เตรียมกันมาก่อนนะคะซึ่งปกติคิดว่าถ้าบางคนเนี่ย จะต้องให้เด็กมาเช็ดอะไรไว้ก่อนอะไรก่อนแล้วก่อนจะมารีวิวอะไรเงี้ยแต่คุณแม่นี่คือเอามาตั้งปุ๊บเนี่ยคุณแม่ก็จะ โซโล่เลยนะคะมีจุดไหนไม่ดีคุณแม่ก็ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งกลับไปให้เขาว่าเอ้ยเก็บตรงนี้เพิ่มให้หน่อยแค่นั้นเองนะคะแต่นี่ก็คือเห็นไปพร้อมกันจริงๆพยายามค่ะว่าเวลาคุณแม่รีวิวเนี่ยอยากเห็นไปพร้อมๆกับผู้ชมเลยนะคะว่ารถเขาเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรเงี้ยคือมันไม่มีไม่ดีตรงไหนเดี๋ยวคุณแม่ก็จะชี้จุดให้ดูเลยว่า รถคันนี้จุดนี้มันไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็ ยังย้ำตลอดเวลานะคะว่ารู้สึกคุณแม่จะทำมา น่าจะเกือบ100 EP แล้วนะคะก็ย้ำมาทุก EP ค่ะว่าตัดสินใจซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะเชื่อแม่ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมจนจบนะคะขอบคุณค่ะ